สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Copy Trade อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง EP นี้นะครับเป็น EP Trade Breakdown EP ที่ 4 กันแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง EP นี้ก็มาอยู่กับคู่ AUD USD หรือว่าทองนะครับ ทองเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็เขายังมองเป็นขาลงมาอยู่นะครับ ยังมองเป็นขาลงมาอยู่ ถ้าเราไล่โครงสร้างเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นการ BOS ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วตรงเนี้ยมันเกิดการ CHoCH กลับลงมาแล้วนั่นเองนะครับ มันเกิดการ CHoCH กลับลงมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ low เราอยู่ตรงนี้ high เราอยู่ตรงนี้นะครับ low ใหม่เราอยู่ตรงไหนทุกคนนะครับ อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมให้ตรงนี้เป็น low นะ เพราะว่ามันขึ้นมากินตรงนี้ได้นะครับ แล้ว break low ลงไปเราก็ได้ high เป็นตรงนี้นั่นเองนะครับ ได้ high เราไปหา low ใหม่สินะครับ ตรงนี้ต้องติดว่าเป็น BOS แล้วนะครับ low ใหม่เราอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะชัดๆเลยตรงนี้นะครับ ว่าเป็น low ใหม่ เพราะว่ามันขึ้นมากินตรงนี้ได้นะครับ กินเสร็จตบกลับไปเลยนะครับ สำหรับทองคำก็ค่อนข้างที่จะเคี่ยวนะ ผมก็ตกรถขา sell นะครับ เพราะว่าผมรอตรงนี้นะครับ ผมรอแถวๆโซน order block ตรงนี้แล้วมันมาไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็เลย ยอมตกรถไปเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากเสี่ยงแถวนี้นั่นเองนะครับ พอเขาลงไปต่อนะครับ ก็มีการที่เกิดการเบรกโครงสร้างลงไปแล้วนะครับ BOS ลงไปต่อ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ High มาตรงนี้เนาะ เพราะตรงนี้สูงสุดของการขึ้นมาพักตัวชุดนี้นะครับ ต่อมาได้ High แล้วไปหา Low ใหม่หน่อยสินะครับ Low ใหม่เนี่ยผมมองว่าคือปัจจุบันตรงนี้แหละนะครับ เพราะมันขึ้นมากินตรงนี้ได้นะครับ ค่อนข้างชัดนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันเนี่ยนะครับ สวิงเขานะยังเป็นสวิงขาลงอยู่นะครับ ผมมองว่า High อยู่ตรงนี้และ Low อยู่ตรงนี้นะครับ สวิงยังเป็นสวิงขาลงอยู่ ถ้าขึ้นมาแล้วโซนเนี่ยรับอยู่ก็ยังมีโอกาสลงต่อได้นะครับ แต่การลงต่อครั้งนี้เนี่ยถ้าได้ sell ลงไปจริงๆอ่ะ ผมมองว่าไม่ควรเก็บ TP ไกลถึงหลุด low นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสเป็นการขึ้นจริงอยู่นะครับ ก็ต้องระวังด้วยครับ ถือว่าเป็นการ มาบอกมาเตือนแล้วกันนะครับ ว่ามันมีโอกาสเป็นขึ้นจริงเนาะ แต่ทำไมผมถึงมาหาจังหวะ buy สวนขึ้นไปทั้งๆที่เป็นขาลงนะครับ ตอนแรกอะนะครับ ผมเห็นว่าโซนเนี้ยมันมี order block imbalance ซ่อนอยู่นั่นเองนะครับ เป็น order block imbalance ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ มีช่องว่างของไส้เทียนอยู่ตรงนี้ มองว่ามีโอกาสที่ลงมาแล้วจะติดนะครับ ปรากฏว่าเขาลงมาเนี่ยเขาก็รับอยู่จริงๆนะครับ แล้วก่อนที่จะถึงโซนเนี้ยนะครับ มันก็มีโซนนี้ที่ดูเป็น liquidity equal low ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาถึงโซนเนี้ยผมจะเสี่ยงหาจังหวะ buy นะครับ แต่ต้องเป็นการ buy ที่ไม่ pending นะทุกคน เพราะว่าเราเล่นสวนโครงสร้างนะครับ อย่าไป buy สุ่ม4สุ่ม5นะครับ เราเล่นสวนโครงสร้างเนี่ยเราต้องมีchecklist มีตัวของการ confirm จาก time frame เล็กเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับ ตอนแรกเข้ามาแถวนี้นะครับ เข้ามาแถวนี้ผมก็เห็นว่ามันขาลงมันยังลงมาแรงอยู่นะครับ เราก็ไม่ได้มีการ take action อะไรนะครับ ก็ปล่อยกราฟมันวิ่ง sideway ต่อไปนะครับ แบบเนี้ย แบบนี้มันไม่ค่อยน่าเทรดนะครับ แต่ถ้าเราจะเสี่ยงเทรดจริงๆอ่ะ ต้องรอให้มันหลุดตรงนี้ก่อน แล้วตบกลับลงมาแล้วเราค่อยลองเสี่ยงดูนะครับ <coughs> ต้องรอให้มันเบรกก่อนนะครับ แบบนี้ไม่เบรกผมก็ยังไม่ได้เทรดนะครับ ก็ปล่อยไป ปรากฏว่าปัจจุบันเนี้ยนะครับ มันเกิดการเบรกขึ้นไปได้แล้วนะครับ ถ้ามันย้อนกลับลงมาโซนเนี้ยทุกคน ผมจะเสี่ยง buy ไม้แรกก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งเทรด setup นี้นะครับ ผมก็ได้มีการ stop loss ไปก่อน 1 ไม้ด้วยนะครับ stop loss ไปก่อน 1 ไม้นะครับ แล้วก็อีกไม้หนึ่งผมแก้กลับมาได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าโซนเนี้ยนะครับน่า buy แล้วถ้ามันลงมานะครับ buy แล้วไป TP ตรงไหน ผมก็ลุ้นไปเก็บแถวแถวพวกliquidity แถวแถวเนี้ยนะครับ ดูง่อยๆ น่ากินน่ากินแบบนี้พี่ๆต้องระวังนะครับ ดูง่อยๆ น่ากินน่ากินแบบนี้นะครับ เวลามันกลับมามันจะชอบเคลียร์ตรงนี้ออกให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันต่อ ปรากฏว่ากราฟเนี่ยกลับลงมาถึงโซนหรือยัง มาถึงโซนแล้วนะครับ ดึงกลับไปแล้วด้วยค่อนข้างดูดีเลยนะครับ เหมือนจะขึ้นแล้วเลย แต่ความอุ่นใจของเราก็คือถ้ามันจะกลับไปขึ้นจริง ๆ ได้นะครับ ต้องควรจะเบรกตรงนี้นะครับ แล้วค่อยขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่ามันเป็นยังไงนะครับ มันเบรกลงมานั่นเองนะครับ ไม้นี้ผมก็เลย stop loss ไป 1 ไม้นะครับ ผมมองว่าโซนนี้น่า buy แล้วด้วยลักษณะของเขาอะนะครับ มันเป็น order block แบบพิเศษนะ ก็คือแท่งที่2เนี่ยนะครับ มันจะกลืนกินแท่งที่ 1 แบบนี้นะครับ แบบนี้ผมจะตีเป็น order block ไว้ด้วยนั่นเองนะครับ ถ้ามันย้อนลงมาเนี่ยผมหาจังหวะ buy โซนนี้ไปก่อนละ แต่ถ้าโซนนี้แพ้นะครับ แผนสำรองผมก็คือ ผมจะลุ้นให้เขาลงมากินไอเนี้ยให้หมดเลยนะครับ เพราะอันนี้มันก็ดูง่อยๆ ดูน่ากินเหมือนกันนะ ถูกไหมนะครับ ถ้าโซนนี้แพ้แล้วมันลงมากินอันนี้ได้เนี่ยนะครับ ผมจะหาจังหวะ buy ละ ถ้ามันตบกลับนะครับ ปรากฏว่ามันลงมากินได้ด้วยนะครับ แจ้งเตือนผมที่ตั้งไว้ตรงนี้ก็ดังนะ พี่ๆในกลุ่มก็มีการกระซิบมาบอกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าพอเราเทรดเทคนิคเดียวกันแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมองกราฟหรือว่ามองทิศทางได้ค่อนข้างเหมือนกันนะครับ แล้วเราเทรดด้วยกันเป็นกลุ่มเงี้ยพี่ๆก็คือเหมือนกับว่าช่วยกันเตือนช่วยกันบอกกันนะกันละกันนะครับ ว่าคู่ไหนถึงโซนแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ โอเค ต่อมานะครับ พามาดูการเข้าออเดอร์จังหวะแก้ของผมตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็คือเขาเนี่ยมีการหลุดลงมาแล้วเกิดตบกลับขึ้นไปได้นะครับ เกิดตบกลับขึ้นไปได้เนี่ย ผมหาจังหวะเปิด buy ตามเลยนะครับ SL ใต้นี้พอนะครับ เหมือนจะประมาณเท่าไหร่ที่ผมตั้งไว้เหมือนจะประมาณ 1804.5 นะครับ แล้วก็จุดเข้าของผมจะอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ คือปิดแท่งปุ๊บผมกดเลยนะครับ จังหวะนี้ไม่ต้องรอ confirm แล้วนะครับ ไม่ต้องรอ confirm แล้วนะครับ ส่วนได้มา TP ตรงไหน ผมก็ยังลุ้น TP แถวๆที่เดิมตรงเนี้ยนะครับ ลุ้น TP แถวๆที่เดิมตรงนี้นะครับ ก็เลยได้จังหวะนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นกราฟเขาก็ใจดีนะครับ ขึ้นไปให้ด้วยเนาะ โอเคนะครับ GN มีการแจ้งเตือนกันขณะนี้เลยนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมค่อยไปดูนะครับ แต่คร่าวๆก็คือประมาณนี้แล้วกันนะครับ พี่ๆนะครับ เหตุผลในการ buy ขึ้นมาของผมนะครับ ก็คือ 1 นะครับ H4 เป็นขาลงก็จริงแต่มีการมาทดสอบโซน Order Block นะครับ ซึ่งมันมี Liquidity อยู่ก่อนถึงโซนใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับ ค่อนข้างโอเค เสร็จแล้วนะครับเราอะมาหาจังหวะสวนได้นะ แต่การสวนย่อมแลกมาด้วยความเสี่ยงถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราสวนโครงสร้างอย่าเอาไกลเวอร์นะครับ ควรเอาประมาณแบบที่มันเป็นไปได้นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคาดหวังในการแก้ออเดอร์เนี้ยขึ้นมาที่โซนนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Trade Breakdown EP ที่ 4 นะครับ คู่ทองก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนใครสนใจที่จะเข้ากลุ่ม Discord ฟรีนะครับ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็จะมีกลุ่ม Discord ไว้อยู่นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่อยากศึกษาเทคนิคตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ แต่ถ้าใครอยากจริงจังไปมากกว่านั้นนะครับ อยากเรียนรู้กราฟหน้างานจริงไปพร้อมกันเลยนะครับ อยากเรียนรู้อยากดูการวิเคราะห์ของผมนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาหาแอดมินที่เพจ Facebook Copy Trade ได้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดกลุ่มใหม่เนี่ยวันที่ 10 นี้นะครับ ซึ่งผมจะรับไม่เกิน 10 คนนะครับ เพราะว่าผมอยากดูแลให้ทั่วถึงนะครับ แล้วก็การจ่ายของเราก็เป็นการจ่ายแบบครั้งเดียวจบนะครับ แล้วก็ดูแลกันต่อยาวๆไปเลยนะครับ อนาคตมีอะไรดีๆนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ฟรีเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้นะครับ ในส่วนของ Trade Breakdown EP ที่ 4 เนี่ยนะครับ ผมก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยว EP หน้าพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวรอติดตามชมกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ